สวัสดีค่ะ อ้อมมาแล้วค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับที่ดินสวนทุเรียนแปลงสวยๆค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพามาอัปเดตความเจริญเติบโตของทุเรียนสวนนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่เต็มแปลงอยู่ที่ 5 ไร่กับ 97 ตารางวา เจ้าของขายเพียงไร่ละ 1,400,000 บาท ราคานี้นะคะ ลดจากไร่ละ 1,650,000 บาทค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจ แล้วคิดว่าถ้า 5 ไร่ราคาหนักไป สามารถขอแบ่งซื้อขั้นต่ำได้ 2 ไร่นะคะ ในราคาไร่ละ 1,400,000 บาทเท่าเดิมค่ะ จุดเด่นหลักๆเลยนะคะ ของที่ดินสวนทุเรียนแปลงนี้คือ ทุเรียนให้ผลผลิตแล้ว ลูกดกๆเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ติดผลผลิตแล้วประมาณ 100 ต้นได้ค่ะ แปลงนี้นะคะ มีทุเรียนในสวนทั้งหมดประมาณ 200 กว่าต้นนะคะ แบ่งเป็นทุเรียนใหญ่ประมาณ 120 ต้นค่ะ แล้วก็มีทุเรียนเล็กปลูกเสริมอีกประมาณ 80 ต้นได้นะคะ ทุเรียนเล็กก็อายุระหว่าง 2 ปี 3 ปีประมาณนี้ค่ะ ที่ดินนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้านไม่เปี่ยว ตลอดทางเข้าออกมีเพื่อนบ้าน การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญหลักๆเลย แปลงนี้ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ได้ที่ดินติดคลองนะคะ ต้นนี้เป็นกระดุมนะคะ พันกระดุม ทุเรียนติดดกทุกต้นเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทุเรียนใบสวยเงามันสุขภาพดีมากๆ แล้วก็ติดแทบทุกต้นเลยค่ะ ในบรรดาต้นใหญ่ๆ แนวพื้นที่ดินนะคะ จะมีการขุดร่องน้ำไว้ เพื่อเวลาที่รดน้ำแล้ว ถ้าหากเป็นน้ำส่วนเกินเนี่ย น้ำก็จะไหลลงร่องน้ำนะคะ เพราะว่าทุเรียนเขาจะไม่ชอบน้ำแฉะรากค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าอายุเยอะมากแล้วค่ะ ดูแลต่อไม่ไหว สวนสวยอากาศดีตั้งอยู่ในชุมชน การเดินทางสะดวกสบายที่ติดคลองน้ำสาธารณะนะคะ วางระบบสปริงเกอร์รอบสวน ทุเรียนดกสวยๆเต็มต้นนะคะ แล้วก็การดูแลของเขาค่อนข้างดีค่ะ มีการใช้ไม้ไผ่ค้ำยันกิ่งนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงต้นทนุถนอมต้นไว้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นคลองสาธารณะนะคะ เป็นคลองน้ำสาธารณะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีไม่แห้งเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านท้ายของแปลงนะคะ ที่ดินติดถนนสาธารณะ ตอนนี้มีการทำเรื่องขอขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะ รอเพียงแค่ทางไฟฟ้าเนี่ยมาตั้งเสาไฟให้ค่ะ ตอนนี้ไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าเกษตรนะคะ ในแปลงที่ดินจะมีบ่อบาดาล1ลูก พร้อมสเมิร์ฟนะคะ แปลงที่ดินอากาศดีติดธรรมชาติ และที่สำคัญไม่ไกลตัวเมือง การเดินทางเข้าตัวเมืองห่างแค่ 6 กิโลเมตร และห่างถนนใหญ่เส้นสุวรรณศร33สายเดิม เพียงประมาณ 1 กิโลครึ่งเท่านั้นค่ะ แปลงนี้อากาศดีลมดีนะคะ ทุเรียนสวย การเดินทางไม่ได้แย่เลยค่ะ ถือว่าสะดวกมาก เข้าออกได้หลายทางนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชม หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ หรืออยากดูที่ดินแปลงอื่น แปลงเล็กแปลงใหญ่ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ อ้อมมีที่ดินค่อนข้างเยอะค่ะ ยังไงแปลงนี้ฝากพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ